ขอให้จิตยานทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชัน้นทุกภูมิภาคทิ์ภาคหยาบทั้งหมดนั้งสิน้นตั้งแต่อเวจีมานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดนเสนการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเหล่าจิตยานทั้งหลายที่ถูกสะกดถูกครอบงำถูกกักขังจองจำโดยอำน,นาจแห่งคุณสายมต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลายอำนาจจิตฤทธิ์เดชพลังปัญญาตบาบะญานญาในใดก็ตามนะจากหมู่เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายจอมขมังเวททั้งหลายหมอผีร่างทรงนะจอมคาถาคมจอมสายเวททั้งหลายทั้ง ทั้งหมดทั้งสิ้นนะน้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพียงกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรานังคัจฉามิธัมมังสรานังคัจฉามิ สังขังสรารนังคชามิทุติยัมปิพุทธังสรารนังคชามิทุติยัมปิธรรมังสรารนังคชามิทุติยัมปิสังขังสรารนังคชามิตตติยัมปิพุทธังสรารนังคชามิตตติยัมปิธรรมังสรารนังคชามิ ตาติยมิสังขังสรารนังขชามิขอนอมน้อมองค์มหาบรมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานมูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอมอบกายถวายชีวิตแด่คุณพระรัตนตรัยแด่พระสัจธรรมและการโปรดสัตว์ตามองค์มาหาบร,รมีกรรมใดๆ ที่เคยครอบงำเคยแทรกแซงจิตแทรกแซงนิมิตชักจูงจิตเคยล่อรวงหลอกรวงองค์มหาบารมีผู้โปรดัตวหรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้คนทั้งหลายด้วยวิถียาณด้วยอภินยาอิทธิฤทธิเดชด้วยนิมิตการสร้างภาพและเสียง การใช้คำพูดโกหกหลอกลวงสร้างเรื anymore, ่องสร้างราวบิดเบือนความเป็นจริงเพื่อควบคุมเอาไว้ใช้งานการแทรกซึมการปั่นจิตปั่นใจในหมู่ผู้โปรดการกันแกล้งรังแกการข่มขู่การบีบบังคับไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมหรือใช้เงื่อนไขต่างๆ ในจิตในใจในการเป็นการอยู่ของผู้อื่นดึงให้ผู้อื่นออกห่างจากพระสัศาสราออกห่างจากการโปรดสัตว์เบี่ยงเบนให้ไปวกวนสารวนอยู่กับความกังวลแห่งตนการตอมตัวเป็นองค์มหาบารมีผู้โปรสัตว์หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย แอบอ้างองค์มหาบารมีแอบอ้างพระสัจธรรมและกิจการโปรสัตว์ทั้งหลายเพื่อล่อลวงให้ผู้อื่นกลายห่างจากพระสัจธรรมให้หลงเข้าใจผิดหลงยึดติดในรูปลักษณะรูปธรรมนามธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งแห่งองค์มหาบารมีแห่งกิจการโปรดสัตว์ จนบิดเบือนเนื้อหาพระศัทธธรรมตัดรอนบัทอนผู้โปรดัตรหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ให้สว่างสวัยตามพระศัทธธรรมการแอบอ้างองคุณเบื้องสูงเพื่อหากินหาผลประโยชน์สร้างเป็นสำนักตำหนักลัทธินิกายพาผู้คนทั้งหลายให้ต้องหลงวกวน หรือเป็นเหตุให้เกิดความมหังการปฏิเสธปฏิฆาต่อองค์มหาบรารมีออมรมผู้โปรสัตว์หรือครุรูบาอาจารย์ทั้งหลายการรมที่เคยใช้คุณสายมนดำเด,เคคดระชานวิชาเวทมนต์คาถาอำนาจจิตวิเดชทั้งหลายในการเชื่อมจิตครอบงำจิต ชักจูงจิตผู้อื่นการใช้พลายกระซิบสร้างอำนาจเหนือผู้อื่นให้ตกอยู่ในความควบคุมทั้งหลายทั้งภาคทิ์ภาคหยาบเพื่อกักขังหนวงเหนี่ยวเพื่อดูดกลืนพลังชีวิตดูดกลืนบารมีครอบงำเอาไปเป็นบริวารเป็นค่ารับใช้หรือเพื่อนำเอาบารมีของบุคคลอื่น ไปใช้ในทางที่ผิด,ใช,ใ,ผดใช้ในการสร้างความหลงงมงายหรือสร้างความมืดมนความวกวนค,ค,ความหวาดกลัวให้แก่สังสารวัตแรตหแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลายใ,ใช้ในการกีดกันขัดขวางกีดในการโปรสัตว์ทั้งหลายใช้ทุกวิธีการในการผ่องถ่ายวิบาก หรือเวทนาให้แก่ดวงจิตอื่นเพื่อสร้างความหวาดกลัวความหวั่นไหวปิดกั้นปิดบังความขี้คลายสว่างสวัยแห่งมูเหล่าสัรพสัตทั้งหลายหรือสร้างสมกำลังในการจ้องกัดกินทำร้ายทำลายการแกล้งหลังแก่กีดการขัดขวางต่อมูเหล่าผู้โปรสัต ต่อกิจการโปรดสัตว์ต,ต,ต่อองค์มหาบารมีต่อพระาศาสนา,สาที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติทุกกันทุกกลับทุกพุทธ,ทธทันดรการที่เคยทำสัญญาปีศาจ <feasible. S 1> กับหมู่เหล่าซาตานหรือาภาคมืดภาคมารทั้งหลายเพื่อนำเอาบารมีของซาตานหรือภาคมืดภาคมาร เอาไปใช้ในทางที่ผิดจนติดเงื่อนไขติดในสัญญาต้องตกอยู่ในความควบคุมหรือผูกผูกมัดผูกพันพันธนาการให้ต้องรับใช้เหล่าซาตานหรือภาคมืดภาคมารโดยไม่รู้ตัวมูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้สำนึกผิดแล้ว ขอทรง, <IS> งได้โปรดยกโทษและอโาหาสิกรรม,รรมทั้งหมดทั้งมวล<า>ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย <kins on S 1> ขอใหอ้กรรมทั้งหลายพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปและหากครั้งหนึ่งคราใดาก็ตามที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย,ลาลายจะถูกครอบงำถูกชักจูงจิต ล่อลวงหลอกลวงเพื่อนำเอาบารมีไปใช้ในทางที่ผิดเพื่อนำข้าพเจ้าทั้งหลายไปเป็นบริวารเป็นท่ารับใช้เพื่อไม่ให้สว่างสวัยตามพระศธรรมเพื่อการก่อกรรมทำเข็ญหรือก่อหรือก่อให้เกิดความหวั่นไหวความหวาดกลัวแต่ทวงนวงรั้ง ทำให้เกิดความเนื่นช้า,ต,ต,าต่อพระสัธารรมส่งเสริมความวกวลต่อมูลเหล่าสัพสัตทั้งหลายหรือนำไ,งงอไปใช้คัดง้างกับองค์มหาบาร,รมีเองก็ตาม,ตามไม่ได้เป็นไปเพื่อความขี้คลายสว่างสวัยร่วมกันต่อสังสารวัตโดยรวมข้าพเจ้าขออธิษฐาน ปิดบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อไม่ให้หมู่เหล่าอื่นที่ครอบงำข้าพเจ้าได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลายไปใช้ในทางที่ผิดในการก่อกรรมทำเข็ญต่อเวรต่อกรรมต่อภพต่อชาติกับสรรพสัตว์ทั้งหลายได้อีกต่อไปข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอปฏิญาณตน,ตน,ตนถวายทาตุขันแห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย,ายพาาพเพื่อรองรับความคลี่คลายสว่างสวัยใ,รรในพระศารรม,พรเ,รมเพื่อรองรับกิจการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบาร,รมีรรมผู้โปรดสัตว์รรหรือครุขุบาจารย์ทั้งหลายหากโมหนึ่งเหล่าใดก็ตามได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย ไปใช้ในการซ่องสมกำลัง,งทำคุณสายมนดำเล่นเวทมนขาคม,มาส,ส่งเสรสิมความหลงวกวนใช้ในการวางแผนคิดมีดีมีร้ายต่อศา,ศาสนาสต,สต่อกิจการโปรดสัตว์อขององค์มหาบารมีมาารผู้โปรดสัตว์และครุกุบาาจารย์ทั้งหลายนำมาใช้ในการบีดเบียน สัรพชีวิตทั้งหลายหรือใช้ในกิจต่างๆที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรมจนทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลายและสังสารวัตโดยรวมต้องตกต่ำลงสู่อบัยภูมิขอให้กิจที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรมทั้งหลายจงประสบแต่ความล้มเหลวพังพินาศลงโดยทุปการเทิน ขอประกาศถอดถอนส่งคืนกำลังและบาร,รมีทั้งหลายที่ถูกภาคมืดภาคมานหรือภาคส่วนอื่นได้นำเอาไปใช้นใ,ชในทาง,ท,างที่ผิดดูดเกืนเอาไปเป็นกำลังบาร,รมีของตนเองเพื่อการก่อกรรมทำเข็น,าาขนต่อพระาศาะสนา,าต่อพระศารราต่อองค์มหาบารมี หรือต่อสังสารวัตรแห่งสัพพสัต Mensch, ทั้งหลายขอส่องคืน,คนกําลังและบาร,รมีทั้งหลายที่ได้จากคุณพระรัตนไตรัยจ,จากพระัศธร labour, <า>รมจากองค์มหาบาร,รมีมรรมคืนสู่สุญญาตา,ตาทั้งหมดทั้งสิน้นเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมอีกต่อไปและขอถอดถอน คุณสายมนดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลายการสะกดจิตสะกดวิญญาณที่เคยกระทำมาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นหากสิ่งที่ภาคมืดภาคมานและซาตานทั้งหลายหรือบริวารของเหล่าภาคมืดภาคมานไม่ว่าจะเป็นหมอผีร่างทรง พระทรงแม่ชีจอมขมังเวททั้งหลายได้กระทำกับข้าพเจ้ามีใช่สิ่งที่เป็นวิบากแห่งข้าพเจ้าที่เคยกระทำมาในอดีตจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอน้อมองค์มหาบารมีทั้งหลายทรงรองรับทรงเป็นประธานกใอยกรรมของเหล่าซาตาน และภาคมืดภักมานทั้งหลายเหล่านั้นจงย้อนกลับตีกลับสะกดกลับกักขังเป็นพันธนาการให้หมู่เหล่าซาตานและภาคมืดภาคมานทั้งหลายได้รับทุกขเวทนาความเจ็บปวดทุกทรมานเหล่านั้นทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งทางกายวาจาใจ นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปต,ต,ตลอดกาลนานเทินขอ,ข,ขอประกาศชดใช้หน,นี้เวน,นี่กรรมทั้งหมดทั้งมวลที่มีต่อคู่กรณีกรรมต่อเจ้ากรรมนเวนทั้งหลายต่อเจ้ากรรมนายเวยขเนเวของเจ้ากรรมนายเวนของทุกหมู่เหล่าต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในทุกภพท,ทุกชาติท,ทุกการทุกกับทุกพุทธันดรโดยทีวาสนาบรารมีท,รมที่มีต่อพระศาสนาที่มีต่อองค์มหาบรารมีทั้งหลายขอเชิเชยชดใช้ด้วยการบวชการสละด้วยการเกรืกก้อกูลต่อพระศ,ศ,ศาสนาและมหาสังฆทานในทุกๆครั้ง ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและที่จะมีต่อไปในนาคตการเบื้องหน้าอันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณขอให้มีส่วนในความขี้คลาสว่างสวยความสมุดเฉดเด็ดขาดความทะลุทะลวงและอนุภาพในการโปลดสร์ โดยทั่วกัน,กนไปตลอดกลาลนานเธออ,นนธอ,อโหสีอโหสีอโหสีโสโส,ส